สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มา ต่อด้วยเสือมีเดียม
What have you done?
part 7กันค่ะ ต้องขอบคุณคนที่ติดตามหรือดูอยู่ตอนนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้นีน่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะคะ โอเค เมื่อกี้ความเจ็บปวด ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
I had never felt anything so
โอเค
desperate.
มันกำลังเรียก หาเรา
It was calling out to me. It wanted to show me something.
พวกเขา ต้องการแสดงบางอย่างให้เราเห็น คือเราเข้าไปอยู่ที่ไหนในร่างของคนที่นั่งรถเข็น เราจะเป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้เราเป็นใคร ริชาร์ดหรือเปล่า ไม่ใช่ โทมัส เป็นโทมัสนะคะท่านผู้ชมคิดว่านะ
Where is it? Where is it? God fucking damn it!
บ้าเอ้ย หาอะไรอ่ะ ฉันคิดว่าฉันสามารถปกป้องเธอได้
Thought I could protect her. Idiot!
เวนเอ้ย
What would you think of me?
คุณจะคิดยัง ไงกับผม
I failed you.
ผมล้ม เหลว
I failed
ผมกำลังล้มเหลวเรา
us. It's all falling apart.
ทุกอย่าง แตกสลาย คือเรามาอยู่กับโทมัสนะคะ ไม่ใช่ริชาร์ดนะ คือเหมือนเขาจะปกป้องลูกสาวเขาไม่ได้นะคะ
What?
อะไร ผมไม่รู้
Yes, I know. No, I need to be sure.
ไม่ ผมไม่จำเป็นต้อง
There's
แน่ใจอะต้องมีอะไรที่นี่ตรงนี้
gotta be something around here. Wait. You want
คุณต้องการอะไรอะบ้าเอ้ย
what? Fuck!
My God เกิดอะไรขึ้นกับโทมัสนะคะ เฮ้ย อะไรในกระจกอะจะบอกนะว่าโทมัสเป็นเหมือนเราท่านผู้ชมที่มีสองโลก
Look who finally decided to let me out of my cage.
ดูซิว่าใคร ตัดสินใจปล่อยฉันออกจากกรงในที่สุด
And only when you need my help.
และเฉพาะเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือจากผม
Surprise.
แปลกมากแปลก
Surprise.
เนาะ
You know what? I'm not in the mood.
คุณไม่รู้อะไร อะ
Just tell me what you see.
ผมไม่ได้อยู่ในอารมณ์อะ
Come on. Come on.
บอกผม
Yeah.
ว่าคุณเห็นอะไร
I can feel it.
Okay.
It's around here
มาเลย ผมรู้สึกได้ถ้าคุณอยู่แถวๆนี้
somewhere. Oh, well, that's real fucking specific.
เรียบร้อยที่นี่สักแห่งหนึ่งเฮ้ยฉันกำลังพยายามช่วยอยู่นี่
Hey, I'm trying to help here. You know, sometimes I wonder.
รู้ไหมบางครั้งก็สงสัยอะ
Well, it doesn't make it easier when you keep me in the dark for so long.
มันไม่ได้ทำให้ ง่ายขึ้นเมื่อคุณให้ฉัน อยู่ในความมืดเป็นเวลานาน ขอบคุณสำหรับสิ่งนั้น
Thanks for that, by the way. Hell of a way to treat your soulmate.
ดีมากสำหรับ การรักษาวิญญาณของคุณ
God damn it!
พระเจ้าบ้าเอ้ย มัน ไม่มีอะไรที่นี่
There's nothing here!
มีสิ
There is. Really?
อะไรสักอย่าง
I'm never wrong about these things.
จริงเหรอ
<laughs> You know that.
ฉัน ไม่เคยคิดผิดเกี่ยวกับสิ่งนี้
Oh, screw this.
คุณรู้จักมัน
I should have known better than to listen to you.
ไม่ช่างแม่ง มัน ฉันไม่ควรเชื่อฟังคุณเลยอะ
Wait. What?
เดี๋ยว อะไรอะ
There.
ตรงนั้น
Where? What? Huh? Oh. Yeah.
ใช่ นั่นล่ะ นี่ไมก็เจออะไรอ่ะ คือโทมัสเหมือนเรานะคะท่านผู้ชมที่สามารถมีอีกโลกหนึ่งและอีกคนหนึ่งได้นะคะ
Okay.
โอ้พระเจ้าช่วย อะไรอ่ะ มีคนซ่อนของไว้ในนั้นนะ
What? You building tension?
อะไรที่คุณสร้างความตึงเครียดเปิดมันสิ
Grab the fucking thing! Would you shut up?
คือโทมัสคนในกระจกเป็นวิญญาณของเขานะคะ ที่อยู่ในอีกซีกหนึ่งนะในโลกความมืดเนาะ เหมือนให้อ่านอะไรอะไดอารี่ของลูกสาวเหรอ ของเธอ
It's her.
ไม่
It's her. Oh.
ไม่ ไม่ไม่
No, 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 no. Page
ทั้งหน้าหลังอะ
after page.
เหมือนกับว่า
It's like he's obsessed.
กำลังหมกมุ่นอยู่กับมัน นี่มันอะไรอะ
What is he? What have I done?
ผมทำอะไรลงไป
We couldn't
เราไม่ควรที่จะรู้เลย
have known. I let
ผมปล่อยให้เขา
him into my home.
เข้าไปในบ้านของผม
You know, he was like a father to me.
เขาเหมือน พ่อของผม
How could he do this to her?
เขาทำแบบนี้กับเธอได้ยังไง
Fucking bastard!
ไอ้บ้า
How could he?
เลว เขาทำได้ยังไง
I told you we couldn't trust anyone but ourselves.
ผมบอกคุณ แล้วเราไม่สามารถเชื่อใจใครได้
Keep it together.
นอกจากตัวเราเอง
Think.
ตั้งสติหน่อย คิด สิ
What do we do now?
ตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง
We wait.
เรารอ
And when he comes back?
เมื่อเขา กลับมาแล้วค่อย
Oh, just...
ว้าว ว้าวว้าวใจเย็น
Whoa, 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 whoa. Easy, Tiger.
คิด ก่อน
Remember what's at stake here.
จำสิ่งที่ มีตรงนี้ได้ไหม
Just let me do
แค่
what
ปล่อยให้ฉันทำสิ่งที่ฉันจำเป็นต้องทำ
I do. You better do it fast. Because if you don't, I will kill him.
ได้ คุณทำให้เร็วหน่อย ถ้าคุณทำไม่ได้ ผมจะฆ่าเขา โอ้โห นี่เป็นโทมัสนะคะ โอ้ สุดยอดมากเลยอ่ะ เขาอยู่ระหว่างสองโลกได้นะ เราแค่รอผู้ชายคนนั้นที่กลับเข้ามารู้สึกจะเป็นริชาร์ดนะคะ เท่าที่ดูแล้วอ่ะ นี่เป็นหนังสืออะไรอ่ะ นั่นไงมาแล้วด้วย โทมัส
Thomas.
ผม
I
ไม่คิดว่าจะเป็นคุณ
wasn't expecting you.
น่ะ
Is
ทุกอย่างโอเคนะเพื่อน
right, my friend? Did you do it, friend?
ใช่ คุณทำใช่ไหมเพื่อน
Did I?
ใช่ทำอะไรอะ
What? My daughter.
ลูกสาวของผม
My 13-year-old daughter.
ลูกสาวของผมอายุแค่ 13 ปี
I entrusted her to you.
ผม ไว้ใจคุณ ให้เธอกับคุณ
Thomas. Did you do it?
โทมัสคุณไม่ผม
I don't.
เจอสมุดโน้ต
Found the sketchbook.
และต้องบังคับตัวเองให้อ่านมัน
Forced myself to look through it.
จากตอน แรกถึงตอนสุดท้ายทุกแผ่น
Cover to cover. Every single fucking page! Tell me you didn't hurt her, Richard.
บอกสิ ว่าคุณไม่ได้ทำร้าย ริชาร์ด
Thomas, please.
โทมัสขอร้อง
Tell me I'm wrong, Richard.
บอก ผม
Tell me, and I'll let you go.
ว่าผมเข้าใจผิด
It wasn't me,
ริชาร์ดบอกผมแล้วผมจะปล่อยไป
Thomas.
ผม
You have to understand.
ไม่ใช่ผมโทมัสคุณต้องเข้าใจ
There's a sting inside of me.
มีสิ่งหนึ่งอยู่ในตัวผม
Shut up.
หุบปากนี่เนี่ย โอ้ my god โดนต่อย
Oh, You have to believe me.
คุณต้อง เชื่อผม
I wanted to die.
ผมอยากจะตาย
I'll make it quick.
จะทำให้มันจบเร็วๆ
Thomas,
โทมัส
I'm
ผมขอโทษ
so sorry. She's my daughter!
เธอเป็นลูกสาวผม ผมไม่เคยคิดจะทำ
I never wanted any of this.
มัน
I should never have come here.
ผมไม่ควรมาที่นี่ แต่แก ก็มาแล้ว
But you did.
แกก็รู้ว่าเธออยู่ที่นี่
Knowing she was here.
มีความหมาย กับ
Knowing what she means to me.
กูแค่ไหน
Thomas, I
โทมัส ผมสาบาน
swear I'll go away.
ผมจะไปผมจะไม่ทำอีก
You'll never... Wait. Oh, you...
ปล่อยผมไปเถอะ
No. Let me out. Let me out.
ปล่อยผมไป
Let me in!
ปล่อยผม ปล่อยผมไปปล่อยผมออกไป ปล่อยฉันเข้าไป เฮ้ย เดี๋ยวผู้ชมลูกของโทมัส คือซักเลสหรือเปล่า แล้วริชาร์ดทำร้ายเธอทำร้ายอะไรอ่ะ ผู้ชมคงรู้นะคะ เธออายุแค่13 ปีอ่ะโอ้พระเจ้า เราได้รู้เรื่องราวของเธอนะคะของซักเน็ตนะ โอเคอันนี้โทมัส อยู่ในร่างของริชาร์ดนะคะ
This cancer has spread far enough.
งูอย่างใหญ่อ่ะ อาการป่วยนี่มันยืดเยื้อมานานแล้ว
Time to
ได้เวลาตัด มันออกสักที
cut it out.
เฮ้ย ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ อยู่ในโลกของโทมัสนะคะ เอ้ยไม่ใช่ อยู่ในโลกของริชาร์ดนะคะ แล้วโทมัสวิญญาณน่ะมาเข้าตัวของริชาร์ดนะคะ ตอนนี้เป็นโทมัสอยู่นะคะ โอเคไม่งงนะ
All right, Richard.
โอเคริชาร์ด
This is your world.
ที่นี่มันโลกของนาย
Show me what
โชว์ให้ฉันดู
you're hiding.
ซ่อนอะไรไว้ ริชาร์ดเป็นปีศาจนะคะ มีสองร่างเหมือน กันนะเท่าที่ดู
Is this where it started, Richard? The place that broke you,
นี่คือจุดเริ่มต้น ริชาร์ด สถาน ที่ทำร้ายคุณ
made you what you are?
ทำให้คุณเป็นแบบไหน โอ้ my god มีพลังด้วยนะคะ คือเหมือนกับ เมรี่แอนของเรานะท่านผู้ชมที่สามารถแบบ ได้พลังมาแล้วสามารถ ทำร้ายได้นะ
You feel it, Thomas? There's something here.
คุณรู้สึก โทมัสมีบางอย่างที่
It awoke on that day when she came to me.
นี่ มันตื่น ขึ้นในวันนั้น
It took over,
เมื่อเธอมาหาผม
made itself at home.
มันเข้ามา และทำอย่างง่ายดาย คำถามคือทำไมวิญญาณของโทมัสถึงแยกตัวเองได้อะ ตัวต้องมาด้วยไม่ใช่เหรอคะ แบบเมรี่แอนอะไรอย่างเงี้ย
Loss,
เสีย
hatred,
ความเกลียดชัง
grief.
ความเศร้าโศก
This place reeks of them.
สถานที่แห่ง นี้ทำให้พวกเขา มีบางอย่างที่น่า
Something terrible happened here.
กลัวเกิดขึ้นที่นี่
It changed Richard forever.
เปลี่ยนชีวิต ริชาร์ดตลอดไป ไม่นี่มันอะไรอ่ะ
What the hell?
ปล่อยผม ปล่อยผมนะ นี่ริชาร์ดตอนเด็กอ่ะ ผู้ชมหายไปเลย อ่ะ
This is it.
โอ้ my god
Richard's big, ugly secret.
ริชาร์ด
The sum of all his demons.
พ่อของคุณลืม มืด คุณควรเอาไปให้เขา มันมืดหมดเลยท่านผู้ชมเขาหายไปเลยเหรอเมื่อกี้ ความลับที่น่าเกลียดของริชาร์ด คนรวมของปีศาจทั้งหมดอยู่ที่ตัวเขานะคะ เหมือนมันมีอะไรมากกว่านั้นนี่เป็นมีดนะ
Richard, your father forgot his knife.
ริชาร์ดพ่อของคุณ ลืมมีดคุณ
You'd better go and bring it to him.
เอาไปให้เขานะ
Ah. All right, I'll play along.
เอาล่ะ ฉันจะเล่นตามสำหรับตอนนี้
For now.
โอเค เราต้องตามริชาร์ดไปนะคะท่านผู้ชม
Father, you forgot your knife.
พ่อ ลืมมีดของพ่อครับ
Huh.
ค่ะ ขอบใจริชาร์ด
Thank you, Richard. You know what?
รู้อะไรไหม
Why don't you keep it?
ทำไมไม่เก็บมันไว้
But it's your lucky knife.
แต่มันเป็น ของนำโชคของพ่อนะครับ
And now it's yours.
ตอนนี้ก็เป็นของเธอแล้ว
You'll need it.
เธอจะต้องใช้ มัน
I'm leaving tomorrow.
พ่อจะไปแล้วพรุ่งนี้
What? No!
อะไรไม่ ประตูมันหนีเราเรื่อยๆค่ะผู้ชม
But where are you going?
พ่อจะไปไหน
The army is heading out west,
กองกำลังมุ่งหน้าไปทาง ตะวันตก
and I'll be going with them.
และพ่อต้องไปด้วยกับพวกเขา
But
อะ
no, I don't want you to go.
ไม่ ผมไม่ต้องการให้พ่อไป เฮ้ย ทำไมมันหนีเราเรื่อยๆค่ะ ประตูหนีเราอะท่านผู้ชม พ่อไม่ อยากจะไป
I don't want to go either, son.
ลูกพ่อ
But sometimes what we want
แต่บางครั้ง สิ่งที่เราต้องการมันก็ไม่ใช่สิ่ง
isn't what's important. You understand?
สำคัญเข้าใจไหม
When will you come back?
เมื่อ ไหร่พ่อจะกลับมาครับ ดูแลแม่ของเธอ
Take care of your mother, Richard.
ริชาร์ด
You're the man of the house now.
ตอนนี้เธอเป็นนายของ บ้านแล้วนะ อย่าบอกนะว่าประตูหนีอีกอะ ไม่หนีนะพวก โอเค เปิดได้ด้วย เข้าไปดิ รออะไร เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรอะ
By the sweat of your brow.
ด้วยหยาดเหงื่อของคุณ เอาไม่มีแล้วเหรอ เดี๋ยวมันต้องมีอีกดี มีอะไรไหมอะ ไม่เห็นเลยอะท่านผู้ชม โอเค แต่มันน่าจะมีนะ เนี่ยมันบอกให้กดอะ โอเค มีอยู่
You shall rise and you shall fall.
จนกว่าคุณจะ กลับ ไปยังโลก เอ้า ใช่เหรอ มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
Till you return to the earth from which you came.
จนกว่าคุณจะกลับไปยังโลก ที่คุณมา ยังไงอ่ะ
For dust you are,
ถ้าคุณเป็นเถ้าถ่าน
and to dust
และยังคงเป็น เถ้าถ่านอยู่
you will return.
นี่เป็นรูปไม่มีหน้าตานะคะ ข้างล่างเป็นเตาเผานะ เป็นกระดาษด้วย โอเค เดี๋ยวเราอ่านดูนะคะ ไม่อ่านเพราะว่าเจ็บคอนั่นเองเนาะ รู้สึกจะเป็นหัวหน้านะคะ
Grief.
ความโกรธเศร้า
Anger. I can work with that.
ผม สามารถทำงานกับมันได้ เฮ้ย มีพลังแล้ว อันนี้เป็นหลุมศพนะคะท่านผู้ชม ตอนแรกเป็นโต๊ะนะ เฮ้ย เราได้แบบโลงศพเหรอ
Those tentacles are guarding something.
หนวดพวกนี้กำลัง ปกป้องบางอย่าง
I need to get rid of them.
เราต้องกำจัดมัน เรียบร้อยแล้ว โอ้ย ขาวเต็มตาเลยอะ ขาวๆอย่างนี้พี่ชอบแสบตาจัดอะผู้ชม เฮ้ย เรากระโดดออกมาจากบ้านเหรอคะ
Okay then.
ทุกอย่างโอเคนะ คือเรายังเป็นริชาร์ดอยู่ในโลกของเขานะคะ แสดงว่าโทมัสยังไม่ตายนะคะท่านผู้ชม เราไปต่อกันเลยค่ะ ไปที่ไหน
Hey, Richard.
เฮ้ ริชาร์ด ผม พนันได้เลย
Bet you can't catch me.
คุณจับผมไม่ได้ เรามาในช่วงของเด็กนะคะ
What?
เดี๋ยวก่อน
Hey, wait up!
โอเค ตรงมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะ เผื่อหลงเนาะ การลืมอะไรอย่างเงี้ย คือเรามาอยู่ในชีวิตของริชาร์ดตอนเด็กนะคะ มาเรียนรู้ว่าเขาทำไมถึงมี ปีศาจในตัวเขา
Come on, Richard.
มา เถอะริชาร์ดแขนฉันเมื่อยไปหมดแล้ว
My arms are getting tired.
อ่ะ
Almost done.
กำลังใกล้จะเสร็จ เหมือนกับลิลลี่ที่พูดเลยนะคะ ตอนที่ริชาร์ดวาดภาพให้ในโลกของเมรี่แอนนะคะ เหมือนพวกเขาอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะไม่แน่ใจนะ ใช่ไหมจำได้ไหมภาคที่แล้วอะท่านผู้ชม ที่ริชาร์ดวาดภาพให้แซกเนตปะใช่ไหมใช่ เราสามารถมองเห็นในอดีตนะคะ ริชาร์ดทำร้าย
Come on, Slowpoke.
ลิลลี่ลูกของโทมัสเหรอ สวยนะตรงเนี้ย แต่หลงทางนี่จบเลยนะคะท่านผู้ชม โอเค นี่อะไรอะ ที่นี่
Here, I'll try to bring more tomorrow.
ลองเอา มาพรุ่งนี้
Thank you, Richard.
ขอบคุณริชาร์ด บอกคุณได้
I can't tell you how much this means to me.
เลยมันมี ความหมายกับฉัน มากแค่ไหน โอเค เราไปกันต่อเลยนะคะ มาทางนี้ คือมันต้องมีหลงอะเชื่อดิ
<laughs> This way, silly.
<laughs> วิธีนี้โง่มากเลย เจออะไรอะ
But what is it?
นี่คืออะไรอะ
It's
บางอย่าง มันสำคัญมาก
something very important. Promise me,
สัญญากับฉัน
keep it safe.
ที่จะเก็บมันไว้ นี่คืออดีตของริชาร์ดสมัยเด็ก แล้วยังไงต่ออะคะ โรเซ่นี่คือใครอะ เป็นอะไรหรอ หรือว่าเป็นเด็กหรอ เราต้องกลับไปที่เดิม ประเด็นคือนี่น่าหลงทางแน่ๆเท่าที่ดูนะ ทางนี้โอเค เราต้องเริ่มใหม่นะคะ
Rose?
โรส
Rose!
คุณอยู่ไหนอะ โอเค โรสนี่เป็นใครอะ
<laughs> Over here!
อยู่ตรงนี้ คือโรสไม่ใช่รีลี่ใช่ไหม
There you are!
คุณอยู่ที่นี่ผมกลัวคุณจะหลง
I was afraid you'd get lost in there.
ทาง ฉันเหรอ
Me?
ฉัน รอที่นี่มานานหลายปี
I've been waiting here for ages. I was starting to get bored waiting for you.
เริ่ม เบื่อที่รอคุณ แล้ว เฮ้ย
Hey!
หูอย่างสวยอะท่านผู้ชมเมืองดอกกุหลาบอะ
Hey, you see that?
เฮ้ยคุณเห็นไหมอะพายุกำลังจะ
A storm's coming.
มา เป็นพายุที่ รุนแรงมาก
It's a big one. We should probably go.
เราไปกัน เถอะ พรุ่งนี้มาอีกไหมที่นี่
Same spot tomorrow?
ได้เลย
I'll be there.
เป็นความทรงจำที่สวยงามนะคะท่านผู้ชมขาวอีกแล้ว เราจะไปอยู่ที่ไหน กลับมาบ้านแล้วนะคะ
Cute, Richard. Real cute.
ริชาร์ดน่ารักจริงๆ น่า รัก
So, where do we go from here?
แล้วเราจะไปที่ไหน จากที่นี่ดีกว่า คือเราจะไปยังไง จะหาออกยังไงอะท่านผู้ชม ถามได้ดีริชาร์ด นายควรบอกเรานะ ทางเก่าที่เรามาเป็นไง เราก็ต้องกลับทางเก่านะคะ โหยอย่างซับซ้อนมากทุกคนต้องไอ้นี่ให้ ดีๆนะคะ
I can feel
ผมรู้สึกได้ว่ามีบาง อย่างไม่ถูกต้อง
something's not right.
แม่
Mom, who is he?
เขาคือใครอ่ะ
He's someone who can take care of us.
เขาเป็นคนดูแลเราได้
But I can take care of you.
แต่ผมดูแลแม่ได้ ผมสัญญากับพ่อไว้
I promised Dad I'd protect you.
แม่ รู้
I know, honey. And he would be so proud of you.
และเขาจะภูมิใจกับหนู มาก แต่บางครั้ง
But sometimes a brave heart is just not enough.
หัวใจ กล้าหาญ ก็ไม่พอ นี่คือทางขึ้นนะคะ รู้สึกว่าพ่อของเขาจะตายหรือเปล่า แล้วแบบพ่อเลี้ยงมาจีบแม่อะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ตอนนั้นพ่อยังไม่กลับมาเลยเหรอ ที่เขาให้มีดไว้อะ เฮ้ยมาที่นี่
Hey, come here. I need you to do something for me.
ฉันต้องการ ให้นายช่วยอะ มาช่วยฉันหน่อยสิ เดี๋ยว อะไรพูดเก้าอี้เหรอ หรือไอ้ตัวนั้น ไอ้ตัวที่มันเป็น
I need you to bring me that thing. You know which one.
ขอ ให้นำมาให้ฉันได้ไหมสิ่งนั้น น่ะ คุณรู้ใช่ไหมอันไหน
Yeah, real specific.
ใช่เฉพาะเลยล่ะ ไม่รู้ดิ หาอะไรอ่ะ อ๋อเป็นหนังสือนะคะ โอเค ลองเอาไปให้ดู ถ้าเขาเอานะ โอเค วาง
Oh, what? You want a bedtime story?
อะไรที่คุณต้องการ นิทานก่อนนอนน่ะ ผม ไม่ใช่แม่ที่น่าเกลียด
I'm not your goddamn mother.
ของคุณนะ โอเค คือถ้าแม่ที่น่าเกลียดเล่านิทานให้ลูกก่อนนอนนะ ไม่ใช่สมุดนะ เป็นอะไรอะ เป็นรูปเหรอ รูปไม่มีหน้าตา ลองเอาไปให้ดูดีไหม โอเค
Why the hell would I want that?
ทำไมคุณคิด ว่าต้องการมันคิดถึงพ่อแม่ของคุณเหรอ
You miss your daddy?
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกพ่อของคุณน่ะ
Well, he ain't here.
Real fucking charmer, that one.
ตัวจริงคนไหน โอเคนะคะ เดี๋ยวนี้น่าขอจบแพทนี้ไปก่อน ต้องขอบคุณที่รับชมจนจบนะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้แจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป นีน่าขอไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ด้วยก็ได้เนาะ เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไปแล้ว
Oh, you little shit. I'll teach you some respect.